สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านจ้า วันนี้พามาเที่ยวที่วัดปากน้ำชุมพรจ้า วัดปากน้ำชุมพรก็จะมีโบสถ์สวยมากเลยจ้า มาเที่ยววัดปากน้ำชุมพรวันนี้เขาก็มีเทศกาลกินเจกันจ้า พระอุโบสถก็สวยงามมากเลยจ้า ก็ เมฆฝนก็ กำลังจะตกจ้ะทุกคน แต่ว่ามองโบสถ์ก็สวยเนาะ ก็มาสาธุบุญกันที่ วัดปากน้ำชุมพรจ้า มาชม โบสถ์สวยๆจ้ะทุกคน มาเที่ยวชุมพรก็เลยแวะมาถ่ายคลิปที่ ปากน้ำชุมพรจ้ะ หน้าวัดเขาก็จะมีเทศกาลกินเจกันจ้ะ ก็จะมีคนมากมายละจ้ะกินเจปีนี้ที่ชุมพรปากน้ำอะจ้ะ แต่ไม่ได้ถ่ายให้เห็น <laughs> ให้เห็นบุคคลจ้า ก็ถ่ายบริเวณโบสถ์นี่ละจ้ะ โบสถ์ก็สวยมากเลยจ้า บริเวณโบสถ์ก็จะมีดอกไม้สวยๆจ้ะ ตกแต่งเอาไว้สวยมากเลยจ้ะ เนี่ยจ้ะโบสถ์ปากน้ำชุมพร วัดปากน้ำชุมพรจ้ะ ก็มีความงามของดอกไม้ ในบริเวณโบสถ์จ้า บริเวณวัดนี่ละจ้ะ ดอกไม้สวยๆจ้า มีต้นหญ้าอยู่บ้างแต่ก็สวยเนาะ ช่วงหน้าฝนก็ ต้นหญ้าก็จะขึ้นเยอะมากเลยจ้ะ ใบไม้ใบหญ้า ดอกไม้ สวยมากเลยจ้ะ บริเวณหน้าโบสถ์ก็จะมีดอกบัวสวยๆจ้า มี อ่างดอกบัวหรือว่ากระถางดอกบัวที่เขาปลูกไว้อะจ้ะ ในบริเวณวัด ตั้งอยู่หน้าโบสถ์อะจ้ะ สวยงามมากเลยดอกบัวจ้ะ เนี่ยจ้าวันนี้ก็ท้องฟ้ามืดครึ้มเนาะ บริเวณขวามือของโบสถ์ก็จะเป็นภูเขาจ้ะ ตรงนี้ก็จะไม้เป็นไม้ตกแต่งสวยๆจ้ะทุกคน อยู่บริเวณวัดบริเวณโบสถ์นี่ละจ้ะ ก็จะมี ผลไม้แก้วมังกรอยู่ แล้วก็มีดอกไม้จ้ะ เนี่ยจ้ะแก้วมังกรก็ รู้สึกว่าสีเขาจะ สียังไม่แดงนะแต่สีนี้ก็สวยแปลกดีจ้ะ เนี่ยจ้ะโบสถ์ปากน้ำชุมพร บริเวณวัดปากน้ำชุมพรก็ จะมีโรงเรียนจ้ะโรงเรียน ตั้งอยู่ในบริเวณวัดจ้ะ โรงเรียนวัดปากน้ำชุมพรจ้ะ ก็จะมีต้นอะไรเนี่ยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วมังกร แก้วมังกรลูกสวยๆจ้ะนี่ละจ้ะ อยู่ในบริเวณวัดนี่ละจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าโรงเรียนจ้ะจะมีต้นไม้แล้วก็มีลูกไม้อยู่จ้ะ ก็จะมองไปเห็น โบสถ์ฝั่งนู้นนะจ้ะ ยืนอยู่หน้าโรงเรียนของวัดปากน้ำอะเนาะแล้วก็จะมอง เข้าไปนู้นก็จะเห็นเป็นโบสถ์ สวยๆโบสถ์ปากน้ำชุมพรจ้ะ ฝนใกล้ตกแต่บรรยากาศก็ดีจ้ะไม่ร้อนจ้ะ พอเที่ยวโบสถ์สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ขับรถไปเที่ยวทะเลใกล้ๆนี่ละจ้ะทะเลปากน้ำชุมพรนี่ละจ้ะ ก็ชมโบสถ์สวยๆไปก่อนจ้า ข้างบนก็จะเป็นภูเขาจ้ะ ภูเขา ด้านข้างโบสถ์นู่นละจ้ะ นี่ละจ้าบรรยากาศภายในวัดปากน้ำชุมพรแล้วก็ ชมโบสถ์เนาะโบสถ์สวยๆ สวยงามมากเลยจ้ะ สวยงามสวยงามโบสถ์จ้าโบสถ์สวยงามมากเลยที่วัดปากน้ำชุมพร แล้วก็ได้ขับรถมาละจ้าขับรถมาเที่ยว ทะเลใกล้ๆนี่ละจ้ะใกล้ๆปากน้ำชุมพรนี่ละจ้ะ ก็ฝนทำท่าจะตกแล้วจ้าฝนเริ่มลงเม็ดนิดหน่อยแล้วจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวมีหลาย นั่นนะจ้ะแต่ก็ขับเลยลงมาแล้วจ้ะ ขับเลยลงมาก็จะเห็นวิวทะเลไกลๆเนาะ เดี๋ยวก็จะมองเห็นทะเลนู่นละจ้ะขวามือนู่นละจ้ะ ทะเลตรงนี้ก็จะเป็นเนินที่ว่ามองพอขับลงมาก็จะเห็นทะเลฝั่งซ้ายมือจ้ะ เนี่ยจ้าบรรยากาศ ทะเลปากน้ำชุมพร ตรงนี้เขาก็จะเรียกว่าหาดพาราดอนภาพจ้ะ หาดพาราดอนภาพของจังหวัดชุมพรนะจ้ะ ก็ ฝนตกพอดีเลยจ้ะทุกคน ก็มายืน ถ่ายคลิป ฟังเสียง ฝนแล้วก็มอง วิวทะเลนะ ก็มีเรือจอดอยู่มากมายจ้ะ ก็บรรยากาศก็ มืดครึ้มมาจ้ะทุกคนฝนตกจ้ะ ฝนตกแล้วจ้า วิวทะเลสวยๆแต่ว่าก็ฝนตกนะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำสีออก สีแดงๆนะเพราะว่าตรงนี้เขากำลัง คล้ายๆกับว่าซ่อมแซม บริเวณชายฝั่งนะจ๊ะ น้ำฝั่งนี้ก็จะแดงหน่อย ฝั่งนู้นก็ ไม่เป็นไร ไม่แดงจ้ะ ก็จะเห็นเกาะ สวยๆจ้ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบพระคุณมากๆค่ะ Thank you thank you สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนตก ฝนตก ฝนตก